สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพามาหายามบ่วงอีกคือเก่านะครับ ช่วงนี้บ่มีเวียกบ่มีงาน หานกหาหนูนี่แหละครับ กินไปซ้ำได้เฮ็ดงาน <laughs> จักสิหมานบ่หมาน มาเที่ยวก่อนน่ะบ่หมานเลยครับบ่ได้จักโต มาฮอดกะดิ้นแขกๆโลด นั่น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  ส่งหมานอยู่ตัวละครับหมานอยู่หมานอยู่ หลังนี้บ่ถึก แต่มันถึกหลังนี้ครับ ดิ้นแขกๆอยู่นะ แม่หนูบ่บุล่ะ โอ้แม่นอยู่ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ เออ อึบอึบ อึบ อ่า มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาเที่ยวก่อนนั่นโอ้บ่ได้จักโต มื้อนี้มาแก้มือได้สำเร็จแล้วครับมื้อนี้ มาแล้วมื้อนี้มาแล้วมาแล้วไปลุ้นกันต่ออีกครับ ไปลุ้นกันต่ออีก ยังมีกรงเหล็กอยู่ครับ สองหลังคือเก่า เหมือนเดิม เที่ยวก่อนน่ะใส่หนูไว้ ใส่หนูไว้แต่ว่า ไปติดกระรอก มาลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นกันต่อ กรงเหล็ก สองหลังเหมือนเดิม ได้หนูไปตัวหนึ่งแล้วหมานอีกบ่น้อกรงเหล็กมันนี่ ดูนะครับเบิ่งห้อยหนูมันสะ โอ้สะสะใหญ่ยังอยู่ กวดหากิน ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ ยังมีหนูอยู่ โอ้โหสิถือบ่ สิหมานอีกบ่ องเหล็ก หลังแหลกบอลัน หลังแหลกยังว่างขอรออยู่คือเก่า นะครับห้อยลองรอย หนูมันควรหากิน นะ สะซ่ายายยังอยู่ ไปเบิ่งอีกหลังนึง ลั่นอยู่ครับหลังนี่ลั่นอยู่ หลังนี่ลั่น คือหยังนอคือหก ถือกระลอกอีกคือเก่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ใส่หนูถือกลอกเนี่ย ตัวก้อนแล้วก็ ปล่อยไปแล้วครับ ตัวนี้ก็สิได้ปล่อยอีกแล้ว มันตัวน้อยครับกระรอกตัวน้อย บ่ตัวใหญ่คือหนู โอ้ย ใส่หนูถือกระรอก ห้อยหนูขวดนะครับ ห้อยหนูขวด หนูมาขวดหากิน มันบ่มีข้องนะครับ ก็เลยต้องเอากลับมาใส่ไว้ถ้ามีข้องเนี่ยเขาก็ใส่บ่วง แต่นี่มันบ่มีข้องครับ ก็เลยเอากลับมาใส่ไว้ กลับมาใส่ไว้พอเป็น กระรอกมาติด